เดินขึ้นถ้ำกิเลนทองจะต้องเดินจากข้างล่างขึ้นมานะครับ
เห็นไหม เนี่ยพอโดนช้ามันอืดไง
นะฮะ แล้วก็เดินขึ้นไปผ่านต้นไม้ต้นนี้ครับ เดินเข้าสู่ ถ้ำกิเลนทองครับ
โอเค
เมื่อพวกเราเดินเข้าถ้ำกิเลนทองเราก็จะเห็นสภาพถ้ำเนี่ยเป็นเสาหินค่อนข้างสูงมากเลยนะครับนะฮะ
โอเคปิดเครื่องมา
แล้วก็คือด้านเนี้ยก็จะมีพระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะฮะมีพระสาวกอยู่ครับแล้วภายในถ้ำที่เรา
เหลือสองเปอร์เซ็นต์
ได้รับความเย็นของโถงถ้ำเลยนะฮะแล้วก็มีทางตรงไปอีกนะครับ
แต่ลมเย็นนะ
คือเราเห็นดูพระพุทธรูปอยู่ด้านนี้นะครับและด้านหน้า แล้วก็อันนี้คือเสาหินที่มีความสวยงามแล้วก็งดงามมากเลยนะฮะเพดานโป่ง สูงมากแล้วก็มีค้างคาวอยู่บน นี่คือถ้ำ กิเลนทองครับหรือถ้ำเขากอยครับทีนี้เราเดินมาดูด้านนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นมีพระพุทธรูปที่เป็นพระ สังกัจจายอยู่ แล้วก็มีลิงด้วยครับมีเจ้าจ๋อด้วยครับ
อันนี้อันนี้หลวงพ่อองค์เก่าท่านท่านปั้นไว้
น่าจะเป็นเทพ เออ
ปั้นด้วยมือ
เออเป็นเทพทางจีนครับผมทางเข้าถ้ำนะฮะ
ลมเย็นนะลูก
แต่ลมเย็น
ลมลมลมเข้ามาแสดงว่าต้องมีโพรง
แสดง ต้องมีปล่อง
ใช่
มีโพรงเข้ามา โอ้ลมเย็นมากเลย
ลมเย็นเนาะ
อืมพอเข้ามาปุ๊บก็จะมีคูหา
ไฟฉาย
นี่เราออกมานะแล้วก็
ไม่มีไฟเลย
มีพระพุทธรูป ไม่แน่ใจเป็นพระพุทธรูปปั้นหรือเปล่านะฮะ
ปั้นด้วยมือ
ปั้นด้วยมือ
แล้วก็มีหลวงปู่ฤาษีวัวด้วยที่เป็นแพทย์รักษาทางเกี่ยวกับเส้นครับซึ่งผมเองก็เป็นหมอนวดด้วย นะครับหลวงปู่วัว ลูกมาเคารพครับใช่
ปู่หน้าวัว
ข้างบนข้างบนสูงมาก
นี้ สูงมากนะฮะ โอ้โถงถ้ำไม่ธรรมดาเลยสูงสูงมาก โอ้ถ้ำ ถ้ำกิเลนทอง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มีทางลงไปอีกนะครับเดี๋ยวตัดคลิปแป๊บหนึ่งก่อน
อะไรไม่รู้อ่ะ
พอเราเดินมาจากปล่องปุ๊บ เป็นเสาหินนะฮะแล้วก็ด้านนี้ จะเป็นปูเสืออยู่ ครับนะฮะด้านนี้ครับ แล้วก็ถ้ำมืดมิดมาก มีทางลงไปอีกลึกเลยอ่ะนะฮะ
เหมือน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 ขุดนะ
เราเข้ามาเรื่อยๆเราตรงเข้ามาเราก็จะเจอปู่ฤาษีครับ
นี่ก็ขุดฐานเลย
ครับ นี่คือทางที่เราเดินเข้ามานะ วนวนเข้าไปอีก
อืม
เดิน
ด้านบนดูด้านบน
อือครับ ถ้ำกิเลนทองครับ คือด้านในเป็นผนังถ้ำเลยนะฮะแล้วก็มีรูเล็กๆพอเราเดินเข้ามานะทีมงานก็มาสังเกตดู
อืม นี่รอยเท้าคนเลย
มีพระพุทธรูปอยู่ด้านใน เราก็ทำการสักการะพระพุทธรูปก่อน ที่อยู่ในถ้ำ แล้วก็หินเขาหินย้อยครับ
ดู
อยู่บนครับ
หลวงพ่อท่านปั้นไว้
อืม กราบสักการะครับ ผมเข้ามาจากทางปล่องช่องนี้เองนะครับ ของถ้ำกิเลนทองนะครับ ซึ่งโอก็ เข้ามาชมแล้วตรงนี้ก็เป็นลายลายของหิน อย่างลายลายเสือเลย แล้วก็พี่ลินก็อยู่ข้างล่างนะฮะ นี่พอเข้ามาก็อยู่ด้านซ้ายของถ้ำ นะฮะ สงสัยว่าปล่องทำไมในถ้ำมันมี มีมีลมออกมาก็เพราะว่ามันมีปล่องอากาศไงฮะ เราให้ดูนะฮะ ด้านนี้ฮะ ปล่องอากาศที่ด้านบนเลย จะเป็นพระสังกัจจายแล้วก็เทพนาจาครับ แล้วก็ ทางเข้าถ้ำกิเลนทองครับ